แคมเปญบัญชีเงินฝากประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ ธนาคารไทยเครดิตนะครับ เปิดสาขาใหม่ ฉลองเปิดสาขาใหม่สยามพารากอนนะครับ กับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ 12 เดือนนะครับ รับอัตราดอกเบี้ย 2.4% ต่อปีนะครับ ฝากปุ๊บรับปั๊บดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดนะครับ และก็แคมเปญเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก 6 เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% ต่อปีนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารไทยเครดิตสาขาสยามพารากอนนะครับ ชั้น 5 โซนลิฟต์แก้ว จีเวลนะครับ สามารถที่จะโทรสอบถาม 026502888 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแคมเปญเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากกันครับ ตัวแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำทันใจ 12 เดือนนะครับ เฉพาะสาขาสยามพารากอนนะครับ เงื่อนไขการให้บริการนะครับ ต้องเปิดบัญชีเป็นผู้ฝากบุคคลทั่วไปที่ไม่เคยมีบัญชีเงินฝากนะครับ กับทางธนาคารเลยนะ เป็นลูกค้ารายใหม่กิฟต์นะครับจำนวนเปิดบัญชีขั้นต่ำหรือฝากต่อเมื่อครบกำหนดตั้งแต่ 100,000 บาทนะครับ สูงสุดต่อรายไม่เกิน 1,500,000 บาท และต้องรักษายอดฝากไว้ตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดด้วย ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยทันใจทันทีนะครับ เมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชี และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกตามเงื่อนไขของจำนวนเงินฝากและระยะเวลาฝากที่ธนาคารกำหนดไว้โดยผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคาร ผู้ฝากสามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวน แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชี หากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชี ต้องปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะถอนได้อีก กรณีถอนเงินต้นนะครับ หรือปิดบัญชีก่อนครบระยะเวลาการฝากหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไข หลังหักภาษีหน้าที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะครับสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารได้มีการจ่ายเกินไปรวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคาร โดยผู้ฝากสามารถขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบระยะเวลาการฝากผู้ฝากต้องมาแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือประสงค์นะครับฝากประเภทนะครับบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆนะครับของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับให้ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีนะครับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลา1เดือน ช่วงระยะเวลาให้ผู้ฝากติดต่อกับทางธนาคารและคิดดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวัน หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาหรือเปิดบัญชีภายในระยะเวลา1เดือน นับจากวันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและได้รับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารทั้งนี้ผู้ฝากต้องติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้นเพื่อเปลี่ยนสมุดคู่ฝากเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับเพื่อให้สามารถทำธุรกรรมฝากถอนได้ตามปกติธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการที่จะหักภาษีหน้าที่จ่ายจากดอกเบี้ยเงินฝากตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรนะครับรายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก 6 เดือนนะครับอันนี้เฉพาะ 6 เดือนนะเฉพาะสาขาสยามพารากอนบุคคลต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับนิติบุคคลทั่วไปและนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรที่ไม่เคยเปิดบัญชีเงินฝาก กับทางธนาคารนะครับเป็นลูกค้าใหม่กิฟนะจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ 100,000 บาทฝากเพิ่มครั้งต่อไป ขั้นต่ำ 1,000 บาท สูงสุดต่อรายไม่เกิน 30 ล้านบาทนับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภทยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจและบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อประกันชีวิตนะครับผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝากนะ ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วกรณีวันครบกำหนดตรงกับวันหยุดทำการนะครับธนาคารจะเลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยเป็นวันทำการถัดไป การถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดมีเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยดังต่อไปนี้ระยะเวลาฝากไม่ถึง3เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ย ระยะเวลาฝากตั้งแต่3เดือนนับจากวันที่ฝากนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ณวันที่ฝากเงินแต่ละรายการนะครับ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากแต่ละรายการและผู้ฝากไม่มาถอนเงินฝากนะครับและไม่มีคำสั่งอื่นๆใดๆ ให้ผู้ ฝากนะครับให้ถือว่าผู้ฝากตกลงให้ธนาคารนำเงิน ฝากประจำนั้นนะครับระยะเวลาฝาก6เดือนฝากต่อในบัญชีเดิมตามระยะเวลาฝากเดิมและอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำที่ธนาคารกำหนดณวันที่มีการต่ออายุการฝาก ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ที่จะหักภาษีณที่จ่ายดอกเบี้ย จากดอกเบี้ยเงินฝากตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรนะครับ เอกสารประกอบการเปิดบัญชีนะครับบุคคลธรรมดาใช้นะครับบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเพียงแค่ใบเดียวก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยแต่สำหรับนิติบุคคลนะครับต้องใช้หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลอายุไม่เกิน3เดือนสำเนาหนังสือบริคณห์สนธิและข้อบังคับบริษัทสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นรายงานการประชุมคณะกรรมการสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษี สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของกรรมการผู้มีอำนาจลงนามของผู้ถือหุ้นตั้งแต่ 25% ขึ้นไป ตาประทับของนิติบุคคลซึ่งจดทะเบียนไว้ที่กระทรวงพาณิชย์ สำเนาใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม สำเนาบอจ3นะครับหรือบอจ4ถ้ามี หมายเหตุนะครับ การปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชี และต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆ ให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก อัตราดอกเบี้ยธรรมเนียม และอื่นๆนะครับ เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดไว้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเปิดให้บริการรับฝากเฉพาะสาขาสยามพารากอนเท่านั้นนะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ root ต่างๆนะครับ แล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3 นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ 4 นะครับ5 นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6 นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ 7 นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะ เช่นทุกๆ 3 เดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้ Mobile Banking ได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ